สวัสดีค่ะ บ้านสวนศิริ Channel นะคะ ค่ะ วันนี้พามาวัดลำภูนะคะ ตำบลบ้านใจดีนะคะ อำเภอขุขันธ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นวัดเก่านะคะ วัดโบราณแห่งหนึ่งนะคะ ที่อ่าเป็นทางผ่านของสนามรบสมัยก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาดูปราสาทโบราณนะคะ ที่นานแล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้บูรณะสักเท่าไหร่เลยนะคะค่ะ บริเวณวัดก็เหมือนวัดทั่วๆไปนะคะ มีความสงบค่ะ อันนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนิดนึงค่ะ ด้านขวามือทางนี้จะเป็นกุฏิของหลวงพ่อนะคะ วันนี้จริงๆถ้าถ้ามาโดยที่นัดหลวงพ่อไว้นะคะ อย่างมารอบก่อนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปโบราณนะคะ ที่อัญเชิญมาจากประเทศลาวเลยนะคะ ก็มาพร้อมๆกับอ่าจะเท่าที่พระอาจารย์นะคะ เจ้าอาวาสได้เล่าให้ฟังก็คือมาพร้อมกับวัดไออะไรนะ พระแก้วนะคะอ่าพระพุทธรูปที่เป็นพระแก้วมรกตนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ทุกวันนี้นะคะ แต่ก็จะมีอีกองค์หนึ่งที่มาพร้อมกันแล้ว ยังประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้ก็วันนี้ไม่ได้พา เอฟ ซี มาดูมาชมนะคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะเห็นไปแล้ว แต่ถ้าวันนี้หลวงพ่ออยู่หรือได้นัดหมายไว้ก็สามารถพาไปชมได้นะคะ แต่บังเอิญมาแล้วท่านไม่อยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็พาชมรอบวัดเป็นการเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในวันถัดๆไปหรือโอกาสหน้านะคะ แอดมินจะพามาชมนะคะ ความเก่าแก่ของของพระพุทธรูปนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะคะ ค่ะ ปิดอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวจะลองไปดูแง้มๆดูสักนิดนึงนะคะ ว่าจะได้ไหม อืม สามารถเปิดได้อยู่นะคะ แต่ค่อนข้างมืดนะคะ เพราะว่าปิดไว้นะคะ อ่า เท่าที่ทราบก็คือน่าจะเป็นเพราะ เอ่อ นกพิราบเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ มีแต่ขี้ของนกพิราบเลยนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโบสถ์ที่ อ่า ที่ร่วมบุญกันนะคะ แล้วกำลังแบบสร้างนะคะ ยังไม่ฉลองเลยนะคะ ใครที่อ่ามีจิตใจบุญนะคะ บุญศรัทธาก็ติดต่อมาที่เจ้าอาวาสวัด อ่าลำภูได้เลยนะคะ ตำบลใจดีนะคะ อำเภอขุขันธ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พอดีว่าแอดมินเนี่ย อ่า เห็นไหมคะ สังเกตตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือมีศาลหลักเมืองนะคะ ของ ของที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนแรกแอดมินเองก็มาโดยที่ ไม่ได้คิดว่าจะมาเห็นแถวนี้ แต่บางทีน้องน้องนะคะ เป็นน้องเขย อ่า น้องสะใภ้นะคะ พามาไหว้นะคะ ก็เลยว่าเออ เอ้ย ที่นี่ทำไมถึงมีแบบศาลหลักเมืองหรือพระพุทธรูปเก่าแก่อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ศาลหลักเมืองโบราณนะคะ ค่ะ เห็น เจ้าอาวาสนะคะ เล่าให้ฟังเบื้องต้นก็คือเป็นที่ประดิษฐานของกองทัพ ของ อ่า พระเจ้าเมืองศรีสะเกษเลยนะคะ เขาเรียกว่าไม่ใช่ศรีสะเกษนะคะ เป็นเจ้าเมืองขุขันธ์เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นปราสาทหินนะคะ ที่สร้างขึ้น อ่า เขาเป็น เป็นโบราณนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นก็ยังไม่ บูรณะซ่อมแซมเลยนะคะ ยังเป็นแค่เศษดินเก่าๆนะคะ ฝั่งตรงนี้ก็ นะคะ อืม บูรณะซ่อมแซมไปมั่งแล้วค่ะ และตรงนู้นจะเป็นบารายนะคะ ก็คือเป็นสระน้ำ อ่า แต่ทีเนี้ย น่าจะบำรุงรักษาแล้วนะคะ เท่าที่เราเห็นก็คือก่อเป็นบล็อกโดยรอบนะคะ แล้วก็จะมีที่ป่าด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนา นะคะ เห็นว่าเจ้าเมืองมา มา เขา เขาเรียกว่าตั้งเป็นฐานทัพที่นี่เลยนะคะ แต่เบื้องต้นนะคะ แอดมินเองก็ยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดเลยนะคะ อันนี้ก็ฟังมาจาก อ่า เจ้าอาวาสอีกทีหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น อ่า ที่ ประดิษฐานนะคะ ของพระพุทธรูปที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เท่าที่ทราบก็คือ อ่าน่าจะมีพระพุทธรูป เอาไว้ให้เรากราบไหว้บูชาอีกทีหนึ่งทางนู้นก็จะเป็นนะคะกุ กุเอ่อกด สำหรับใส่กระดูกนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะเหมือนเห็นประตูของโบสถ์ใหม่แง้มๆอยู่นะคะ ค่ะ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เห็นแต่ว่ามารอบก่อนหลวงหลวงพ่อบอกว่าเออเดี๋ยวก็พอเสร็จแล้วจะมีการฉลองนะคะฉลองโบสถ์ใหม่แต่ก็ยังไม่เห็นได้ข่าวเลยนะคะก็เลยว่าเออ หรือเขาอาจจะฉลองไปแล้วนะคะเรายังไม่ทราบข่าวเพราะว่าเอดมินอยู่สุรินทร์นะคะ ค่ะ โอ้โหขนาดเป็นโบสถ์ใหม่นะคะดูสิคะเสร็จ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ยังไม่เปิดใช้เป็นทางการนะคะ ก็ขอแค่ส่อง นะคะ ค่ะรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นภาพวาดนะ อ่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะคร่าวๆก็คือพศพศสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่ากองทัพเมืองขุขันธ์นะคะเมืองสังขะเมืองสุรินทร์นะคะรวมกับทัพหลวงนะคะไปทำศึกที่เวียงจันทร์นะคะ ก็เป็นเหมือนประวัตินะคะ แล้วก็ต่อมาก็พศสองพันห้าร้อยเอ่อสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ขบวนช้างนะคะ อัญเชิญพระแก้วเนรมิตนะคะ มาถวายราชครูบัวและอัญเชิญพระแก้วมรกตพระวางกลับกรุงธนบุรีนะคะ ก็ตามรูปเลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปของเจ้าเมืองนะคะเจ้าเมืองขุขันธ์ทั้งเก้าท่านเลยนะคะ ค่ะ ก็ ตาจะ จะ กะจะหรือพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนนะคะ และพระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวนทั้งแปดท่านคือ คุณตาเชียงขัน ท้าวบุญจันทร์ คุณตาทองด้วง คุณตาเท้าใน คุณตาเท้านวลนะคะ คุณตาเท้ากิ่ง คุณตาเท้าวัง และคุณตาปัญญาขุขันทิน นะคะ ก็ พระครูสุมนธรรมโชติเจ้าอาวาส วัดลำภูนะคะ ก็รุ่นที่สิบแปดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประวัติโดยย่อนะคะ แล้วก็จะมีมาทางนี้นะคะ ที่เป็นประวัติโดยทราบกันว่าวัดแห่งนี้มีความเป็นมายังไงนะคะ อืม จริงๆก็ต้องมาอ่านตั้งแต่เริ่มต้นทางนี้นะคะ จนจบตรงนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่เอดมินทราบ เล่าเบื้องต้นนะคะว่าที่นี่ก็คืออัญเชิญพระแก้วเนรมิตนะคะ มาถวายราชครู แล้วก็อัญเชิญพระแก้วมรกตนะคะ กลับกรุงธนบุรีนะคะ ค่ะ ก็ประวัติความเป็นมาก็ค่อนข้างน่าทึ่งเหมือนกันนะคะ แต่เสียดายที่มันเป็นวัด ที่ไม่ค่อย อ่า เป็นที่ที่มาสักการะเท่าไหร่นะคะ โดยส่วนมากก็คือทางเข้ามันอยู่ลึกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเจริญเหมือนข้างนอกนะคะ แต่เท่าที่ดูก็คือเท่าที่เข้ามาเลย ในความรู้สึกของเอดมินนะคะ เอดมินก็รู้สึกว่าอ่ะที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์รู้สึกมาแล้วขนลุก นะคะ ว่าเออมันน่าจะมีประวัติศาสตร์ของที่นี่ค่อนข้างมากมาย ที่อยากแบบเล่าต่อสู่รุ่นลูกรุ่นรุ่นหลานของพวกเรานะคะ ก็เลยอยากจะมาอ่ะพา เอฟ ซี มาชมเบื้องต้นนะคะ เพื่อที่จะเออได้เล่าต่อสู่สู่ต่อลูกต่อหลานหรือสู่ เอฟ ซี ต่อ เอฟ ซี ไปอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าใครที่อ่าอยากจะร่วมทำบุญหรือบริจาค ก็สามารถทำได้นะคะ ติดต่อเจ้าอาวาสโดยตรงนะคะ แอดมินเองก็มา เป็นทางผ่านตรงนี้นะคะ นานๆจะได้แวะมาทีนะคะ ก็ ก็ฝากถึงผู้ใจบุญนะคะ เอฟ ซี ใจบุญทั้งทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไง แอดมินจะพาไปชมฝั่งโน้นอีกนะคะ บริเวณต้นไม้อีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ยังมีการก่อสร้างที่ไม่แล้วเสร็จเลยนะคะ น่าจะมี ชั้นใต้ดินด้วยนะคะ ค่ะ ข้างล่าง ค่ะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ อันนี้แอดมินก็รอบก่อนมาก็ได้ช่วยให้ช่วยบุญไปแล้วนะคะ รอบนี้มาก็เลยยัง เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อย่างหนึ่งคือวันนี้ไม่เจอเจ้าอาวาสด้วยนะคะ ต้นไม้ก็ค่อนข้างร่มรื่นมากเลยค่ะ อ่าแอดมินมานะคะ หน้าที่ถ่ายทำตอนนี้ก็คือเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ วันนี้วันที่สามค่ะ ค่ะ ดูต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ค่อนข้างใหญ่โตสูงมากเลยค่ะ ค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาถึงอาจะไม่ได้แวะมาทำบุญนะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศวัดอ่าลำพูได้นะคะ ค่ะมีต้นไม้สวยงามด้วยค่ะ แอดมินนี่ชอบต้นไม้มากเลยค่ะ กินิมานะคะ โอ้สวยค่ะ ร่มรื่นดีค่ะ เอาฝั่ง ตึกฝั่งอาคารฝั่งโน้นก็จะเป็นเหมือนอ่าที่สำหรับเรียนนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นกุฏิหลวงหลวงพ่อนะคะ ซึ่งมองไปนี้ไม่ได้เปิดนะคะ วันนี้ไม่ได้นัดหมายไว้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ต้นโพนะคะ ต้นโพใหญ่เลยนะคะ ก็อายุ น่าจะ เป็นร้อยปีเหมือนกันนะคะ เห็น หลวง หลวงพ่อนะคะ เห็นบอกว่าน่าจะ เกิดมารุ่นรุ่นที่ มีทัพนะคะ มามาอยู่บริเวณนี้นะคะ ค่ะ ต้นไม้สูงทั้งนั้นเลยค่ะ ก็น่าจะ เก็บรักษาไว้นะคะ พามาดูต้นไม้ค่ะ รอบๆต้นไม้นะคะ ค่ะเผื่อ ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ ต้นโพนะคะ ค่ะวันนี้แอดมินก็ขอจบการ พาเที่ยวชมวัดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้แอดมินนะคะ บ้านสวนศิริด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มือใหม่หัดทำถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ